โอเค เสียงดีจริงๆฮะ มาเล่นกัน กัดกัดกัดแล้วก็กัด คือตอนนี้เราชงอาหารให้มันแล้วนะ เราจะมาป้อนอาหารเจ้าชาเขียวกับชาบูกัน
พ่อมือวันลัง
ร้องระงมเลย เฮ้ย กล้องมันเคลื่อนน่ะ พอดูอยู่ นี่เราจะปั๊มตัวนี้นะ แอะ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  ดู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 ความหิวดูความหิว เป็นไงดูความหิว ชาเขียวจะชกไม่เป็นนะชาเขียวค่อยๆกินค่อยๆป้อนส่วนในชาบูเนี่ย ไม่ต้องห่วงเราจะป้อนชาบูโชว์ก่อนมา มานี่แล้วชาบู ชาบูหิวมากฮะ มานี่เร็วเร็วอย่าเกาะไม้เออเก่งมากอ่ะ นี่จะชาบูฮะ บูเย็นเราทรายนะฮะ ร้องดีมาก เดี๋ยวเราจะป้อนให้ดูนะ ชกดูชก ชกเสร็จแล้วก็ปั๊มลงเลยฮะปั๊มลงเลย โอ้เจ้าตัวนี้ชกเก่งมาก อือหือ เป็นไง ไหนโชว์กล้องหน่อย
ตึงท้อง
อ่า
ตึงท้องพ่อบอก
อ่าบอสลองชนกล้องพ่อล่วงนะ อืมท้องตึงๆฮะ อ้าวยืนตรงนี้ก่อน อ่าตัวนั้นหิวตัวนั้นหิวฮะ ตัวนั้นหิวไม่ยอมไม่ยอมอ่า ส่วนในชาเขียวนี่มันชกไม่เป็นฮะเราต้องค่อยๆป้อนมัน ชาเขียวชกไม่เป็นฮะค่อยๆป้อน จะชนกล้องพ่อนะ ตัวนี้ได้มาเมื่อวันอาทิตย์ที่สอง อาทิตย์ที่สอง เมษายนฮะ ทดแทนตัวแรกตัวแรกที่เป็นตัวที่แบบตัวแรกในชีวิตเลย ตัวแรกมันหลุดไปนะฮะ อืมเป็นไงชาบู ฟังเสียงชาบู โอ้โชว์กล้องหน่อย เสียงดีจริงๆเอาอีกไหมเอาอีกไหม อาจจะให้อีกสักสามซีซีนะ อ่าดูการชกดูการชก โอ้โหดึงได้ชกชกชกชาบูนี่ชกสุดยอดนะ อือหือ พอแล้วแปดซีซีแล้วเต็มท้องแล้วไปไปเดินเล่นไป
จับท้องหน่อย
อืม อ่ะ ส่วนชาเขียวมันชกไม่เป็นเดี๋ยวเราจะเอามันมาชกให้ ดูดูดูไปเล่นนั้นใหญ่เลย อ่ามายืนตรงนี้ ชาเขียวมาชาเขียว อืมพอแล้วไป เออให้มันเกาะนิ้วไว้ ชาเขียวมานี่ อ่านี่คือชาเขียวนะ สีพายแอปเปิลนะฮะ ดูหน้าตาหล่อๆกัน ชาเขียวนี้มันโชกไม่เป็นนะฮะเราต้องป้อนมันแบบ ค่อยๆป้อนหรือไม่ก็ หยุดบอลไม่ต้องบอลปล่อยมันไว้ ส่วนตัวนี้โชกไม่เป็นก็ต้องค่อยๆค่อยๆบีบ โชกไม่เป็นต้องค่อยๆบีบ เราป้อนอย่างนี้ก็ได้ฮะให้มันแบบ เขาเรียกว่าให้มันเชื่องกับเจ้าของ แต่คราวนี้ผมจะ รวบรัดนิดนึง อ่าผมจะให้มันนั่งที่เข่า อ่า หันกล้องมานะ กล้องถึงไหม อ่า พอจับกล้องนี้ให้พ่อหน่อย อ่า ผมจะป้อนมันทางนี้นะ ก็แค่บีบปากมัน เหมือนไก่ครับเหมือนเราปั่น ปั่นเสลดไก่ฮะ อ่าเดี๋ยวมันก็จะโชกของมันไปเอง อ่าไม่เป็นไรครับ อ่ากินกินโชกไม่เป็นตัวนี้โชกไม่เป็นแต่เราปั๊มให้ปั๊มให้เออเก่งมากเก่งมาก อืม หมดแล้ว โชว์ตัวอีกทีดิโชว์ตัวอีกทีอ่า สีพายแอปเปิลนะฮะ สายกรีน อย่าขี้ใส่หลังนะ โอเคคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะฮะ แค่จะโชว์ตัวนกตัวใหม่ฮะขอบคุณครับ
무궁화 꽃이 피었습니다.